เชิญแอนนามา
คือเพิ่งได้รับข่าวเมื่อกี้ค่ะว่าตำรวจเชิญมาสอบปากคำค่ะวันนี้
บอกไหมคะว่าในประเด็นอะไรยังไง
น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์ด้วยค่ะเรื่องแชทก่อนคุย ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังไม่เคยปากคำค่ะก็ยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าเอาไปกันหมดแล้วฉันยังไม่ได้ไปอยู่คนเดียวเลยนะเนี่ย ก็อีกวันนึงก็ได้มาเลยค่ะสงสัยโมรู้
ขอไม่หน่อยขอไม่
น้องแอนนาครับตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของประเด็นยาเสพติดอะไรต่างๆน้องแอนนา มองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
โมไม่มียาเสพติดแน่นอนค่ะไม่มีน่าจะยุ่งเกี่ยวแน่นอนค่ะอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนนี้ทางเหมือน
แจ้งมือแจ้งมือ
เหมือนมีประเด็นเกี่ยวกับการอาจจะหยอดยาลงไปในเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
จริงๆก็ตรวจกันตรวจกับทางสถาบันนิติเวชก็ต้องขึ้นอยู่แล้วอะค่ะถ้ามีโดนหยอดยาหรือโดนอะไรก็ตาม มันก็ต้องอยู่ในร่างกายอยู่แล้วอะค่ะ คิดว่าผลก็น่าจะออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แต่แอนนาแอนนาจะบอกว่าแอนนาเชื่อตำรวจนะในในหลายๆอย่างเพราะว่า ข้อมูลที่ได้มาเหมือนวันก่อนที่บอกว่า อ่า พยานหรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ห้าคนให้การตรงตามกันแต่ตอนหลังมันก็ข่าวมันก็ออกมาอีกแบบแอนนาว่าตำรวจน่าจะมีเหตุผลในการที่อยากจะเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้มากกว่า
หมายความว่าการทำงานของตำรวจตอนนี้แอนนาไม่ได้ติดใจสงสัย
คือแอนนามองว่าเหมือนถ้ารู้อะไรแล้วบอกหมดพูดออกไปหมดคือ คนที่เขาเป็นอีกฝั่งเนี่ยเขาก็จะทราบหมดเลยดังนั้นแอนนาว่าตอนหลังที่แอนนาไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าอยากให้มันเก็บไว้เป็นความลับมากกว่า แล้วก็ยังเชื่อค่ะว่าคุณแม่เขาน่าจะรู้อะไรบ้างค่อนข้างค่อนข้างมากพอสมควร
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่คดีอาจจะมีการแถลงปิดในวันศุกร์นี้
ปิดเลยเหรอคะ
อาจจะปิดคดีอาจจะมีการสรุปได้ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตเนื่องจากอะไรยังไง
ถ้าปิดก็ยังคิดว่ามันจะเร็วไปกว่าเร็วไปหน่อยนะ เพราะว่า อันนี้หนูก็เพิ่งรู้ คงยังไม่ปิดไหมคะ
คือเรามองว่าเร็วไป
เร็วไป
เพราะอะไรคะพี่แอนนา
อย่างการชันสูตรเพิ่งเพิ่งยังไม่เสร็จเลยอะค่ะยังยังอยู่ใน อยู่ในอยู่ในสถาบันนิติเวชเลยไม่แน่ใจว่าจบเรียบร้อยแล้วหรือยังอะค่ะ
คืออยากให้รอหลักฐานชิ้นใหม่โผล่ขึ้นมาอีกใช่ไหมครับหรือว่า
คือเราว่านะตอนนี้ตำรวจคงมีคำตอบคร่าวๆแต่ว่าถ้าสรุปคดีเราก็ส่งอัยการใช่ไหมคะ ถ้า สรุปเลยยังไม่แน่ใจอะค่ะ ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบ
แอนนาครับแล้วในประเด็นโซเชียลที่พูดถึงเรื่องผู้ใหญ่ว่าไปรอน้อง อย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการไปดูดูถูกแตงโมหรือเปล่าว่าเรารับ
แตงโมไม่มีทางรับงานอย่างนั้นแน่นอนค่ะถ้ารับก็คือคงไม่เป็นหนี้อะค่ะ ถ้ารับก็คือรับไปนานแล้วเพราะว่าชีวิตถึงจุดที่ต้องมีปัญหาเรื่องการเงินตั้งหลายครั้ง โมเลือกการ หางานเองมากกว่าที่จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะดังนั้นขอการันตีได้ค่ะว่าโมไม่มีทางรับงานแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ
มีความเป็นไปได้ไหมที่อาจจะโดนโดนหลอกมา
อันนี้ต้องถามถามอีกคนนึงเพราะว่า คนรับงานก็คนหนึ่งคนทำงานก็อีกคนหนึ่งเวลาอย่างแอนนารับงานให้โมเนี่ยค่ะโมจะไม่ถามรายละเอียดอะไรมากมายโมก็จะรู้ว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ก็จะบอกว่าต้องเตรียมตัวไป talk อ่ะสคริปต์ส่งไปแค่นั้นเองค่ะคือโมจะไม่ถามเยอะเพราะว่าโมไว้ใจคนที่อ่าเขามอบหมายให้ดูแลหน้าที่ในการรับงานนะคะ
เห็นเบื้องต้น